น้ำจิ้มขม
มันแสบเลย
เพลง
เอาขอขวด
ปิดเสียง มันก็ไม่มีเสียงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเกิดแกไปทำใน TikTok อะไรเงี้ยแม่ก็ไปเอา
บ่เกี่ยว
ใช่มันก็ปิดเสียงได้
ใส่เพลงอื่น
ลบเสียงได้
อันนี้เพิ่นจะไปลงช่อง YouTube เพิ่น
เอาก็หมายถึงว่าลบเสียงไง
ก็ไปตัดแต่งใน TikTok
เออ ได้หมด ได้หมดเลย
ไปตัดแต่งใน TikTok
อืมปลาร้าดิฉัน มันปลาร้า
กินน้ำไม่ค่อยเป็นต้องกินแบบในตัว
กินได้แต่ตอนนะคะ
ถ้าอันน้อยๆก็ได้ไปลงกันนะ
อืมไปลงเลี้ยวลงเลี้ยวก็ต้องเอาแนวตั้ง
เลี้ยวไปลงเลี้ยว
พอแล้ว ยาวแท้
อืม
น้องที่ถูกกด4 นาที
ไปอย่างอื่นเนี่ย
เอา
วีทายอ่อน
เพิ่นได้ตายหนูหาหน้าเพิ่นแน่ล่ะ
บ่ต้องมาถ่ายหนูเด้อ
อืม
บ่ต้องห่วงดอกช่องนี้มันบ่มีคนเบิง
มีอยู่10คน
10 คน20 คนขนาดแม่อ่อนเป็นแสนแล้วยังไม่มีคนเบิง ทายซำนี้ล่ะเพราะว่าเขาเสียไปให้แต่ยายกรเบิงซื่อๆ ในครอบครัวแม่กู้นั่นล่ะให้ ครอบครัวการพิษนะ